สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทุกคนอยู่ในช่อง BirdTAN นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับมาใส่นะครับสายระบายไอนะครับ ให้กับเจ้า XMAX คันนี้นะครับ ที่มันอ่าโล่งๆเนาะโล่งๆแบบนี้นะครับ เพราะผมได้ทำสีใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถอดสายระบายไออันเดิมออกที่มันติดกับกองนะครับ แล้วก็ใส่สายตัวนี้เข้าไปนะครับ จากเดิมๆโล่งๆแบบนี้นะครับ ให้มันกลายเป็นแบบนี้ครับโอเคครับ เครื่องมือที่ใช้ก็ประมาณนี้นะครับ จะมีเอ่อ เอ่อกองแก๊กนะครับ ใส่กับเบอร์สิบนะ เพื่อถอดน็อตนะครับ ชุดนี้ออกนะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับ นะแล้วก็เบอร์สิบสองนะครับ ที่จะเอาไว้ขันนะครับ สายระบายไอของเรานะครับ สิบสี่ขันสายระบายไอนะครับ อันนี้น็อตพิเศษนะครับ นะครับ คีมล็อกนะครับ เพื่อจะเอามาบีบน็อตที่ตรงนี้นะครับก็ต่ออยู่ตรงนี้เนาะ พร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีการถอดกันเลยครับไปครับ อันดับแรกก็ต้องเอาสายอันนี้ออกก่อนนะครับ มันจะมีกิฟต์ตรงนี้นะครับ บีบใช้มือบีบออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ดึงสายออกมาจนแน่นนิดนึงนะ โอเค วิธีการถอดครับน็อตนะครับน็อตตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปในนี้นะครับ ใส่เข้าไปเพื่ออะไรนะครับ ใส่เข้าไปเพื่อที่จะตอนที่เราใช้คีมล็อกบีบนะครับ มันจะได้ไม่บี้แบบดูมันก็จะฝืนๆหน่อยครับ แล้วก็ขันเข้าไปก่อน มีบางคนนะครับ มีบางบางที่ครับ ที่ผมดูใน YouTube นะ ก็เขาจะถอดล้อ อาจจะเป็นงานยากสำหรับเราหน่อยนะครับ ทีนี้ผมถอดล้อก็จะลำบากหน่อยก็ใช้วิธีนี้แหละนะครับ เดี๋ยวหาผ้าอะไรมาลองนิดนึง เผื่อผิดพลาดประการใดนะครับ แข้งเราจะได้ไม่เป็นรอย แล้วตัวนี้คีมล็อก บีบเลยมันก็จะบีบนี้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆบีบออก ระวังสายด้วยครับ ระวังสาย เอ บี เอส ด้วยค่อยๆดึงขึ้นมาครับ ถามว่าขยับขึ้นไหมก็ ขึ้นนะโยกโยกมา โยกโยกเอาเนาะโยกโยกครับค่อยๆดึงขึ้นมา
A few moments later.
อ่ะมาครับ ในสุดก็หลุดแล้วครับไหน นี่ หลุดเรียบร้อย นะครับโอเคหลุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่องก็จะประมาณนี้ ครับนี่ โอเครูนี้นะครับ แล้วก็ข้างๆที่เราจะใช้กันก็คืออันนี้นะครับก็คือช่องที่เราใช้เติมน้ำมันเฟืองท้ายกันนะครับเดี๋ยวเราบิดออกมาเลย นะครับอันนี้โอเคโอลิงยังคาอยู่โอเคไม่เป็นไร นะครับหัวนี้ นะครับที่เกลียวมันฝั่งนี้ก็ก็โฟกัส เกลียวฝั่งนี้มันใหญ่นะครับก็ ขันเข้าไปได้เลยนะครับโอลิงก็ต้องใส่ไว้ด้วยนะอย่าลืมนะครับว่าข้างล่างมีโอลิงนะ ขันเข้าไปเลย ประแจที่ใช้เป็นประแจเบอร์สิบสี่แล้วก็ขันเข้าไปได้เลย ขันเข้าไป ขันเข้าแค่ตึงมือพอนะครับ จุ๊บตึงๆมือพออ่าตึงๆมือพอโอเคเรียบร้อยแล้วแล้วเส้นเส้นหนึ่ง นะครับแล้วเดี๋ยวเส้นนี้เดี๋ยวเราต่อเข้ากันนะครับ อ่ะในการตี นะครับก็ประมาณนี้เนาะ นะครับลงไปยังไม่สุดนะสูตรตีผมนะ นะครับดามค้อนยางๆครับใครจะมีค้อนอีกอันก็ได้ครับตีเลย ลงไปให้สุด นะครับ น่าจะได้ประมาณนี้ นะครับก็ไม่น่าจะรั่วละ นะประมาณนี้นะครับเอาตัวนี้ หนึ่งตัวเอาตัวนี้หนึ่งตัว นะครับ น้ำไม่น่าเข้าเนาะ โอเค เดี๋ยวไปใส่สายกันนะครับไป นะครับ จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ขันเข้าไปเลย
A few moments later.
ผมมันจะมีกิฟต์แถมมาให้นะครับสามตัว เนาะแล้วก็จะมีอันนี้ประกับรัดนะครับ อันนี้ใส่อันนี้ ลองดูระยะห่างดูก่อนสิว่าเป็นยังไงบ้าง เราจะได้จัดระเบียบสายให้ถูก นะครับ ไม่มีอะไรไหมรัดตรงนี้โอเคลองดูก่อน ลองใส่ดูก่อน ว่าโอเคไหม จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า นะครับ ถ้าพอดีใส่ง่ายอยู่พอดีสายพอดี อืม ประมาณนี้สวยงามอันที่สอง ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ต้องใส่ แต่เดี๋ยวใส่ เอ บี เอส อันนี้จะต้องใช้ cable tie รัดนะครับ ตัวสุดท้าย เอ บี เอส ไว้ข้างล่าง จะใช้ cable tie รัด นี่ จัดระเบียบสายนิดนึง นะครับจัดระเบียบ นะแค่นี้ก็มีเริ่มเข้าโค้งสวยงามแล้ว อยากผมอยากได้ตรงเนี้ยนะครับให้มันเป็นฉากมันจะออกมาสวยๆนะครับตอนแรกว่าจะเอาเส้นนี้เข้าข้างในแต่ข้างนอก ข้างนอกน่าจะโอน่าจะโอเคกว่าข้างในนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาประกับชนนะครับตัวนี้ว่าชน ชึบเข้ามาเป็นไงบ้าง โอเคจะระวังอันนี้สี น่าจะไม่สีเพราะมันจะเคลื่อนตัวไปพร้อมกันเนาะ แล้วผมจะเอานี้มาชิด นะครับจะได้สวยงามมามาชิดนี่จะได้สวยงาม นี่ก็ นี่ก็ต้องชิดนะครับ ขยายออกนิดนึง ชึบชิด โอเค นี่ก็ชิดเรียบร้อยสามอัน นะครับชิดชิดโอเคเดี๋ยวขันแน่นดูครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับนี่ผมอัดแน่นเรียบร้อยแล้ว สามตัวเดี๋ยวสาย เอ บี เอส นะครับเดี๋ยวผมใช้ cable tie รัดเอา นะครับให้สวยงาม นะครับ โอเคเดี๋ยวไปรัดกันกันเลย นะครับ วิธีรัดก็ประมาณนี้นะครับสาย cable tie นี่เดี๋ยว โอเคนี่ก็ล็อกไว้ประมาณนี้ก่อน นะครับเส้นนี้ก็ตรงนี้ แล้วก็จับกล้องนิดนึง โอเคเส้นนี้ก็ตรงนี้นะครับ ให้อยู่ข้างล่าง ก็เส้นนี้ก็เหมือนกัน นะครับน่าจะโอเคอยู่ จึ๊บ โอเคครับ ครับตรงนี้แน่นจัดระเบียบสายให้ดีๆก่อนจะตัดนะครับ โอเคเรียบร้อย นะแล้วก็กรรไกร ตัด ตัด ตัดโอเค นะครับ เรียบร้อย นะครับเรียบร้อยแล้วครับกับการใส่นะครับสายระบายไอนะครับแล้วก็เดินสาย เนาะไปที่ ตัวรถนะครับข้างใน โอเคเรียบร้อยแล้วครับสวยงาม ก็เดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไปนะครับว่าเราผม จะพามาทำอะไรอีกนะครับ